ตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับเราเดินทางไปที่สนามทางด้านของสตาดิโอโอลิมปิโกเลยละกันครับในศึกทางด้านของยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับแข่งเย้าเยือนเกมนัดแรกนั่นเองครับเวลาตีสามตรงครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ระหว่างในด้านเจ้าถิ่นครับอย่างด้านหมาป่ากรุงโรมครับ เอ เอส โรม่ายอดทีมจากกันโชเซเรียอิตาลีครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านครับยอดทีมจากลาลิกาสเปนนะครับอย่างด้านแอตเลติกบิลเบานั่นเองนะสำหรับผลงานในรายการนี้ครับของเจ้าถิ่นหมาป่ากรุงโรม เอ เอส โรม่านะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับสามารถนะครับเอาชนะทางด้านของเนี่ยครับปอโต้นะครับยอดทีมจากโปรตุเกสซูเปอร์ลีกด้วยผลรวมนะครับพูดง่ายๆนะไปกลับเลยนะสี่ประตูต่อสามนะครับก็ถือว่าผลงานดีมากๆนะครับสำหรับทางด้านเจ้าถิ่น เอ เอส โรม่ารวมถึงทางด้านผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับล่าสุดนะครับในเกมลีกก็เปิดรังเบียดเอาชนะทางด้านของโคโมมาได้ถึง สอง ประตูต่อหนึ่งครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้ของเจ้าถิ่น เอ เอส โรม่าเก็บชัยชนะนะต่อเนื่องเลยครับถึง สาม เกมติดต่อกันครับในถิ่นของพวกเขานะส่วนในด้านของแกนหลักวันนี้ครับน่าจะมาในระบบครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของครับเอนดิก้าแนวรับมานูนะครับกูเน่นะครับที่ยืนเป็นมิดฟิลด์แดนกลางนะครับแล้วก็ทางด้านของหน้าเป้านะครับอย่างด้านเอลดอร์ครับโซมูโรดอฟนั่นเองที่พร้อมลงล่าตาข่ายครับที่จะพบกับทางด้านของทีมผู้มาเยือนอย่างด้านแอตเลติกบิลเบาครับยอดทีมจากลาลิกาสเปนครับก็ถือว่าผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับด้วยการจบอันดับที่ สอง ในรอบเก็บคะแนนครับก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่กำลังมั่นใจครับในรายการนี้เลยนะตลอด แปด เกมที่ผ่านมาครับเป็นการชนะ หก เสมอไหนเสมอกันไป หนึ่งพลาดแพ้ไปหนึ่งนะครับเก็บไปทั้งหมด สิบเก้า คะแนนเลยครับในรอบเก็บคะแนนครับส่วนในด้านของแอตเลติกบิลเบาวันนี้นะครับในเรื่องของตัวนักเตะนะครับก็ยังถือว่ายังขาดทางด้านของนะครับอันบาโลยาโลนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรายเดียวครับส่วนที่เหลือนะพร้อมลงสนามเต็มระบบครับค่ำคืนวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเนโกวิลเลียมนะครับอินยากิวิลเลียมนะครับโอ้โหแนวรุกวันนี้บวกกับทางด้านของหน้าเป้าอย่างกอกากูลูเซตานะที่พร้อมลงล่าตาข่ายในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนคู่นี้นะสถิติการพบกันล่าสุดนะครับก็ต้องบอกเลยนะต้องย้อนไปในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่าในศึกยูโรปาลีกเช่นกันครับปรากฏว่าเป็นการเหมือไหนเหมือกันครับในถิ่นของ เอ เอส โรม่าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับตัวตึงฟุตบอลครับค่ำคืนวันนี้ก่อนเกมสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่าง เอ เอส โรม่าครับกับเงื่อนไขวันนี้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับบังคับครับให้ทางด้านของ เอ เอส โรม่าจะต้องมีอย่างน้อยนับหนึ่งประตูครับตลอด เก้าสิบ นาทีครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับด้วยผลงานนะครับสำหรับแอตเลติกบิลเบาในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับในเกมเยือนตลอด สี่ นัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนได้เลยบวกกับทางด้านของในทีมของ เอ เอส โรม่าเก็บชัยชนะร่วมมาถึง สาม เกมติดครับยังไงค่ำคืนวันนี้นะสำหรับตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้น่าเสือไหลเอียงทางด้านของเจ้าถิ่นอย่าง เอ เอส โรม่าเต็มๆครับวัดใจครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่าง เอ เอส โรม่าค่ำคืนวันนี้ครับตลอด เก้าสิบ นาทีมีโอกาสที่จะเบียดชนะทางด้านของแอตเลติกบิลเบาครับได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับกุมความได้เปรียบในเกมนัดแรกอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ